สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เมรี่เทฮามาแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ โอ้ยหนาเฮ็ดอื้อเหยืออยู่ ตอนนี้นะคะ อยู่ที่ออฟฟิศนะคะ อยู่ที่บ้านพักพี่น้องค่ะ อยู่กับเด็กๆนะคะ วันนี้มีถ่าย เอ็ม วี นะคะ ของแม่แพรวนะคะ ไม่เรียกกับสิบประเด็นพี่หญิงส่วนรวมอีหยังดอก แต่ว่าตอนนี้อยู่กับนักแสดงนะคะ นักแสดงสาวนะคะ นักแสดงสาวไม่รู้ว่าเป็นไผ่เราจะพาเขาไปเบิ่งนะ อ่า นี่รุยก็ออกไปถ่าย เอ็ม วี นะคะ ไม่รีบไม่ได้ออกไปน้ำเพราะว่าไม่ได้มีบทบาทก็เลยไม่ได้ออกไปนะคะไม่ได้ออกไปไม่รีบก็เลยออกมากินข้าวอยู่พี่กับน้องตาตากับน้องอันยังเกาะน้องบอสซัมตะเว้นแล้วก็พอดีบัดนี้แล้วเพิ่นเพิ่นอาจจะย้ายกอง เพิ่นอาจจะย้ายกองเขามาถ่าย เอ็ม วี อยู่ในอันบ้านพักนะคะมิลลี่ก็เลยมา เขามาบ้านพัก ลงมาออฟฟิศนะคะ เดี๋ยวเข้าไปหาเด็กๆก่อน อ๋อ นี่ไงนะคะนอนอยู่นี่ล่ะ นอนอยู่นี่ ก็จะมัดมีถ่าย เอ็ม วี อยู่ตรงนี้ น่าจะเป็นถ่าย เอ็ม วี ตรงนี้นะ มีใครอยู่บ้างข้างในออฟฟิศป้าดใหญ่ของมาฟังให้หนิจนว่าเต็ม น้องหนูหนิงน้องเคที่นะคะมาใหญ่ของเพราะว่าฝั่งทางนั้น
บอสซัมก็ย้ายค่ะ
มา เออบอสซ้ำด้วยเหรอ
ค่ะ
โอ้ลืมข้าว
โมเมนต์นะคะ
จ้าจ้าจ้า
เพื่อสมอนบ่ตื่นเด้
จ้า น้องยังน้องยังเนี่ยก่อน
น้องนิ้งน้องบอสซัมน้องเคที่น้องนึง
หนึ่ง
น้องหนึ่งไหนคุณหนึ่งบ่
เออ
มือเศร้าอันผู้ใดบอกเป็นคนสั่งไม่เพียว
บอดบีกสั่งด่วน
อ๋อบอสบิ๊กสั่งงานด่วนให้หนุ่งหนิงนะคะ บอกว่าหนิงเป็นขนของใหญ่ของฉันสีท่าเอ็มวีบ่
แมน แมนเพราะว่ายกผู้เดียวว่าไหว
เออ
เหลือตาข้างเดียวก็เลย
หนุ่งหนิงรับคำสั่งด่วนจากบอสนะคะ บอกว่าเออไม่ใหญ่ใหญ่ของเนี่ย
มันมันหัวแห้งเลย
ไม่แหย่มาทางเดียวเด้อสิบอก
แมนจ้ะเพิ่นจะไว้ถ่ายโฆษณากับเอ็ม
เพื่อเนาะ
วีเพลงใหม่
ไม่เดียวได้ใจ
อ๋อ
เพิ่นวันที่สามสิบเอ็ดนี่ค่ะหาเบิ่งเลย
แสงไหม
สามสิบเอ็ดนะคะ
ใช่สวัสดีค่ะเหลือตาเดียว
รายการเมียน
สาวตาเดียว ตาเป็นอย่างกระโหลก
อันแม่งหยุมตาบัดที่นี่อันมันเป็นแบบว่าเป็นตุ่มๆอยู่ในตาตามันแดงหน่วยๆเลย
เออมันหยุ่มมันเสียมันคือว่าตบพัวใช่ในตาของเลย
มันมีผงสีขาวๆแม่อยู่ในตาแม่นิ่งดึงแม่งมันออกบัดที่นี่มันมีผงขาวๆอยู่ในตา
เออ
ก็เลยไปล้างน้ำเปล่าก่อนแล้วไปคลินิกเพิ่นก็เลยว่าให้หยอด
ผงมัน ผงติดอยู่น้ำแมงหรือเปล่า
เออ
เออผงแม่งน่ะล่ะมันติดตา
แมงเท่าๆน่ะ
ไม่รู้ว่ามันเป็นสีอะไรไหมแบบ
ตัวนั่นหรือเปล่าตัวเล็กๆยาวๆหน่อยใช่ไหม
บ่ฮู้กันฮู้แต่ว่าแบบแสบแห้งแบบ เจ็บแบบทรมานแฮงแต่ว่าก็ล้างออกมันเป็นแบบ
โอ๊ย
ผงขี้อยู่ในตาจั่งซี้แหมเราก็ไปล้างออกบัดทีนี้มันแดงทั้งหน่วยตาทั้งในมันเป็นตุ่มพร้อม
เรียนสามยังค่ะพรุ่งนี้เปิดก่อนสอง
อืม
ก็เลยได้ได้ติดไว้เพราะว่ามาทำความสะอาดเพื่อฝุ่นมันเข้า
ก็เลยสีแม่ไก่
โอเค
แต่ว่าได้นอนก็ดีขึ้น
รับยาวเลยว่าหันก็เห็นอยู่
อีหลี
หมู่ปลุกอะไรกับว่าตื่น
นอนอยู่ในกล่องสุด
อืม
นอนโกนกอกกอก
มันบอกโกน
บ่โกนเด้อค่ะบ่โกน
อืม
อันเนี้ยโกน
นะแม่เมลี่
กูว่าโกนกูก็ไม่ได้โกนนะคะ เพราะว่ากูว่าได้รับ
เส้นเดียวชอบ
เราจะเอาน้ำกรอกปาก
เพราะว่าเขานอนถ่ายอยู่ตารางเพื่อได้เฮ็ดงานยามมื้อแลงก็เลย
ขอโทษ
เออเพราะว่าบอสก็ก็อยู่ในเริงอยู่อยู่ในกองถ่ายในเริงอยู่ใช่ไหมยังไม่ได้ออกมา
นอนถ่าเย็นๆ แม่นเพิ่นก็จะยกกองออกมาพี่
อืมแล้วก็จะยุดกองมานะคะ
มื้อเช้านี่บ่ได้ไปนำเพิ่น
เราก็อยู่กับนักแสดงสาวนะคะ
ทำงานหนู
สามสาว โอ้ยสามหนุ่ม
แก้ข่าวให้หน่อยตอนกลางวันนะมาแก้ข่าวให้หน่อยว่าฉันสวยขึ้นไหม
โอ้ยนี่เด้ ใครที่รู้ไลฟ์สดไปรีบพี่น้องขาบางเว้นนั่นบางบางเที่ยงนั่น
เอาไปก็ว่าแก้ว
ก็แค่นี้แหละ
ว่าหานางฝั่งนี้ดีเนี่ย
อืมเจอเป็นอยากงามแล้วหาอย่างเลย
อืม
ละ
เออสวยแล้วเห็นไหม
จะสวย
เออสวย สวยจริงๆ
แข่งกันก็ไป
วันนี้จะได้เป็นนักแสดงสาวใช่ไหม
ใช่ค่ะนางเอกด้วยนะคะ
ต่อแล้ว นักแสดง
นางเอก
นางเอกกันตาเอกแล้วเนา
สาว
นางเอกหรือพระเอก
ะ พระเอก
อ่าเป็นนักแสดงหนุ่มนะคะ นักแสดงหนุ่มอีกหนึ่งท่านนะคะ ใน เอ็ม วี เพลงของแม่เพลวเนาะเพราะว่าแม่ยุ้ยโทรหาเพิ่นบอกว่า
ใช่
อ่า
ตื่นอาบน้ำ
ตื่นอาบน้ำเด้อบักหลาบอก เดี๋ยวจะมีอ่าถ่าย เอ็ม วง เอ็ม วี นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคนกับบักเคที บักเคที่นักแสดงหนุ่มนะคะ อุ้ยนักแสดงหนุ่มนะคะ แล้วก็บักการ บักเคทีบักการ บักบอสซัม มิตรผู้บ่าวที่พี่น้อง กำลังเป็นหนุ่มกันเบิด สมบูรณ์นี่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าบ่หรอบ่เงอ
กำลังอยากจีบสาวบ่
หนูเขาเรียกทหารปีนี้จ้ะ
อันนี้ยี่สิบเอ็ดคัดเลือกทหารปีนี้ อันนี้เท่าไหร่ ยี่ คาดระบอก
ยี่สิบ ย่างปีนี้ล่ะ
ปีนี้ปีนั้นอีนี่เดีย
สิบสามปีจ้ะ
ป้องกันเบอร์
โอ้ยพร้อมกันเบิด ปาด
โอ้ยอย่ามาพร้อมกันถอดเข่ากว่าอีกถอดหาคนนั้นน่ะ
ผู้ใด
เอา
ผู้ใดเท่า
เจ้าละ
ปาดนี่แต่ผู้คัดสิทานเลือกทหารด้วยนี่
เป็นผู้หญิงค่ะไม่ได้คัดเรียกทหารค่ะแม่ เขาไม่ได้คัดค่ะเป็นผู้หญิง
บอเด้อ
ไม่มีแต่ผู้ชายเขาได้คัดค่ะ
จะมันคือผู้หญิงเนี่ยมันเป็นอบต
เอาอบตก็เป็นผู้หญิงเลย
อบตผู้ชาย
มึงเกิดตรงว่าผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่กำนันเลยสัตว์ตัวอยู่นี่
บอแล้วเป็นอบตก็จะเป็นอัน พยาบาลเอง เสียงนี้คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้าน
เออคือเสียงไงเป็นยังไงแถะเบิดตัว
อันนี้เลยเนาะ
ตอนนี้ก็นะน้องๆก็ลงมาเตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวที่จะ อ่าถ่ายเอ็ม
โอ้ย
วี นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นจะพากันยกกล่องมาพี่ล่ะพี่น้อง โอ้ยอีห่ามเอ้ย แต่ไม่รู้ว่าจะมากี่โมง ไม่อันนี้ก็แต่ไม่รู้ว่าจะมากี่โมงนะคะ น่าจะค่ำเติบพี่ดอกพี่น้อง เพราะตอนนี้กองถ่ายยังอยู่ยังอยู่ในเริงอยู่เลย โง่ในสายตาเธอ อุ๊ยพี่น้องคะ อ่ารอบนี้นะคะฟ้าแฝดไม่รีมากนะคะกองอ่าเอียงก่อน
มันบอกกล้ามาผู้เดียวกูอยาก
อัน ไร้สดกลุ่มปิดรอบนี้พี่น้องคะพิมพ์หน้าคำให้แล้วก็เอียงก็อีสานผ้าสวบ ฟ้าแฝดไม่รีไม่รีกับสบายจะเขียนคิวแบบยิ่งใหญ่แบบเพลินนะ เงาในสายตาเธอก็รู้อยู่แล้วว่าเธอนอกใจ อุ้ย อีอีหยังวะเนี่ยอีหยังเงินต่อไป
หูเบิดว่าเจ้ามีภัย
รู้บ้านว่าเจ้ามีภัย
อ๋อฟังเพลงนี่บ่อยากบ่ไงเย้ย
เพื่ออย่าง เอาไป บ่รักบ่
บ่อยากบ่
บ่อยากบ่ไรไอ อย่างต่อเนี่ย
จะไปก็เฝ้าไปซะ
ไออีกเอาไป
เพลงแบบมันเจ็บโอ้เจ็บคอ รอติดตามชมนะคะ
รอติดตามชมแล้วเพื่อสิมาร้องเพลงป้าหางเครื่องคนสิเปิ้นถือจังหวะอยู่บน
อันรอบนี้เด้อพี่น้องเตรียมใส่แพมเพิร์ดไว้เด้อค่ะผู้ใดอยากเยี่ยมหยอด รอบนี้นะคะเตรียมแพมเพิร์ดไปเลย
อะไรพี่น้องคะบอกเลยว่าความสนุกสนานมาเต็ม เงานิสไออัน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 มาเธอนอกใจ โอ้ยถ่ายบ้างครับพี่น้องคะอย่าลืมนะคะซื้อบัตรจองตั๋วนะคะกลุ่มปิดรอบที่ สี่สิบสี่ พี่น้องคะไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเมรี่เทยฮามาแล้วแล้วก็ฝากช่องน้อง
ตุ้งนิ้ง Channel ด้วยนะคะ
นุ่ง นะคะอย่าลืมนะคะพี่น้องคะให้กำลังใจทีมงานเราด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะไปแล้วสวัสดีค่ะ